เปิดช็อตการันตี แต้ว ณฐพร ไฮโซณัย คือคู่แท้เพราะเหตุนี้ ขึ้นแท่นเป็นว่าที่เจ้าสาวเรียบร้อยแล้วล่ะค่ะสำหรับนางเอกสาวแต้ว ณฐพร เตมีรักษ์ หลังจากที่หวานใจไฮโซณัย ประณัย พรประภาทำเซอร์ไพรส์ขอแต่งงานท่ามกลางคนบันเทิงและแฟนคลับร่วมแสดงความยินดีกันอย่างล้นหลาม ล่าสุดสาวแต้วนั้นก็ได้โพสต์ในอินสตาแกรมส่วนตัว เผยโมเมนต์ภาพคู่น่ารักน่ารักขณะไปต่างประเทศด้วยกัน พร้อมแคปชั่นระบุว่า Only a click of glasses ท่ามกลางแฟนคลับเนี่ยก็เข้ามาชมในความน่ารัก แซวไปดูสถานที่จัดงานแต่งหรือเปล่า อาทิ ไปดูสถานที่จัดงานแต่งหรือเปล่าคะ สวยคลาสสิกทุกที่เลย ว่าที่เจ้าสาวสวยจัง รอยยิ้มคล้ายกันเลยค่ะ ฝาแฝด เห็นน้องแต้วมีความสุขแล้วดีใจมากๆค่ะ จากรุ่นพี่ รอยยิ้มคล้ายกันเลยค่ะ เป็นต้น ว่าแต่รอยยิ้มของทั้งคู่เนี่ยก็เหมือนกันจริงๆเลยล่ะค่ะ และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามค่ะ